ค่ะคุณผู้ชมค่ะไปต่อกันค่ะหมายจะพาไปที่จังหวัดสมุทรสาครนั่นเองนะคะพาคุณผู้ชมไปกราบสักการะหลวงพ่อหายค่ะซึ่งท่านเป็นพระปางเปิดโลกนะคะอายุเก่าแก่กว่าสองร้อยปีแล้วค่ะรวมถึงไปทราบประวัติของท่านด้วยค่ะไปที่วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
พระอาจารย์ทำไมหลวงพ่อหายถึงมีชื่อเสียงโด่งดังทำไมใครๆก็รู้จักหลวงพ่อหายบอกว่ามาจังหวัดสมุทรสาครปุ๊บเนี่ยบอกเลยว่าต้องมาวัดร่วมกรุณมานมัสการหลวงพ่อหายครับพระอาจารย์
มีสองคนผัวเมียก็เป็นลูกศิษย์กันนั่นแหละสนิทกันเป็นพี่ชายนักร้องดังนะอยู่ที่สุพรรณตอนนั้นเขากำลังจะสร้างบ้าน เขาก็เลยบอกว่าอาจารย์
อืม
เขาได้พระองค์นี้มาเขาฝากอาจารย์ไว้ก่อนพออยู่ได้สักเดือนหนึ่ง
อืม
แฟนเขาก็โทรมาว่าอาจารย์คือแฟนเขาอะป่วย เข้าห้อง ไอ ซี ยู
อืม
เตรียมจะผ่าตัดหมอบอกว่าเป็นลิ่มเลือดอุดตัน
อืม
ก็นึกไปนึกมาถ้าถวายพระให้กับพระศาสนาเนี่ย มันก็น่าจะเป็นอานิสงส์ทางหนึ่งก็บอกกับเขาว่าบอกให้แฟนเนี่ยถวายพระองค์เนี่ยเป็นของพระศาสนาเพื่ออานิสงส์บุญอันนั้นจะได้เกิดขึ้นกับเรา
อื ม หุย
แฟนก็ไปกระซิบข้างหูยังมีสติอยู่
ครับ
ก็บอกว่าอาจารย์เขาบอกอย่างนี้อย่างนี้แฟนเขายักหน้าโอเค
หุยพระอาจารย์ผมขนลุกกัน
แล้วเสร็จเรียบร้อยเขาก็โทรมาบอกว่าพี่เขาโอเคแล้ว
ครับผม
บอกก็อนุโมทนาให้บุญกุศลนั้นนะช่วยหนุนนำให้ปลอดจากอะไรแล้วก็พูดเรื่อยไปอ่ะ
ครับผม
ปรากฏว่าพอเข้าไปถึงห้อง ไอ ซี ยู ก็ปรากฏว่ามันหายยังกับปลิดทิ้งเลย
หุย
ไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องอะไรเลย
อาจารย์
มันเหมือนกับมันหลุดลุบไปเลยอ่ะ
เหรอฮะหุยอาจารย์ผมขนลุกจริงๆด้วยคืออยู่ดีก็คือ
อ่า อ่า
ให้ให้เขาถวาย
อ่า
พระให้กับวัด
อ่า
และอยู่ดีคือกำลังเข้าห้องผ่าตัด
อ่าใช่
แล้วก็หาย
อ่าแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเช้าเขาออกจากโรงพยาบาลเขาขับรถจากสุพรรณแล้วก็มาถวายอีกทีเป็นทางการอาตมาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะในฐานะที่ โยมเนี่ยหายจากป่วยไข้ขอตั้งชื่อพระองค์นี้ให้เป็นนิมิตหมาย
อ๋อ
ก
ตอนแรักคือยังไม่มียังไม่มีชื่อใช่ไหมครับ
บโยม ยังไม่มีชื่อ
อ๋อ
ก็เลยตั้งชื่อว่าหลวงพ่อหายคนรู้จักมากขึ้นก็ตอนอาจารย์รักเลขานิเทศมาวัด
ครับผม
ก็เลยถามอาจารย์ ทำไมชื่อหลวงพ่อหายก็เลยเล่าให้เขาฟังนั่นแหละอาจารย์รักก็ลง ยูทูบ ตั้งแต่นั้นแหละคนก็เข้ามา ฉะนั้นอันนี้มันเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งสำหรับญาติโยมที่ไม่มีทางเลือก หรือไม่มีที่พึ่ง
อืม
ไม่สามารถที่จะพึ่งอะไรได้แล้วอย่างน้อยก็ให้มีกำลังใจ
เชื่อกันว่าถ้าเกิดว่าสมมติเรานำน้ำมนต์เนี่ยกลับไปดื่มกลับไปชำระล้างร่างกายเนี่ยจะปลอดภัย จะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บแต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใครที่มาที่นี่ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วยแล้วกันนะครับผมขออนุญาต อธิษฐานก่อนครับ
แม่อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ แกเป็นโรคอัมพฤกษ์อยู่ แล้วแกดูในรายการทีวี แล้วก็โทรมาหาผมว่าลูกแม่ดูรายการนี้ ผมก็เลยลองมาดูอะไรที่ช่วยแกได้เราก็เต็มที่ครับ ยิ่งเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาด้วยในความศรัทธาครับ ถือว่ามาทำบุญอยากให้ลองมาดูครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ มาแล้วอย่างน้อยก็เป็นที่พึ่งทางจิตใจครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมก็ลองมากราบไหว้บูชา ผมก็ไม่คิดเหมือนกันครับว่าเข้ามาลึกขนาดนี้จะมีสถานที่ดีๆอย่างนี้ในประเทศไทยด้วยครับ
นอกจากคุณผู้ชมจะได้มากราบขอพรหลวงพ่อหายและพระพุทธชัยมงคล พระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาครกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมยังได้มีโอกาสร่วมบูรณะพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาคร และได้มาร่วมกันสร้างวิหารคลุมพระนอนองค์ใหญ่ณวัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครค่ะ วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครขอเชิญร่วมงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อโต พระพุทธชัยมงคล พระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาคร หลวงพ่อหายท้าวเวสสุวรรณโน หลวงพ่อต่วนอดีตเจ้าอาวาสระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สามมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีมหรสพให้ชมฟรีตลอดงานค่ะ